ยุทธศาสตร์ของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยประกาศกับสสเพื่อไทยระหว่างการพลิกขั้วจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เศรษฐาทวีสินประจำการทำเนียบรัฐบาลส่วนแพทองธารชินวัตรบัญชาการที่พรรคเพื่อไทยแต่เมื่อการเมืองลี้ลับปรับเปลี่ยนฉับพลันทำให้ยุทธศาสตร์ทักษิณต้องเปลี่ยนแปลงทันทีโดยปรับให้แพทองธารเข้ามาทำเนียบรัฐบาลภายหลังเศรษฐาต้องพ้นเก้าอี้นายกทำให้ขณะนี้แม่ทัพอุ๊งอิ๊งต้องคุมทั้งพรรคและขยับมาบริหารงานทำเนียบด้วยตัวเองถึงแม้จะมีกระแสข่าวมาเป็นระยะว่าครอบครัวชินวัตรไม่เห็นด้วยจะให้แพทองธารมานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี แต่สุดท้ายท่าทีของสมาชิกครอบครัวในวันโปรดเกล้าก็แสดงความปลาบปลื้มต่อบทบาทของอุ๊งอิ๊งครั้งใหม่จนไม่ปรากฏความกังวลออกมาให้เห็น ขณะเดียวกันที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าในช่วงที่เศรษฐานั่งเก้าอี้นายกก็มีสสเพื่อไทยจำนวนไม่น้อยที่ไม่ปลาบปลื้มโดยเฉพาะกลุ่มสสอีสานและกลุ่มสสอาวุโสที่มองว่าเศรษฐาเป็นคนนอกที่ไม่ได้ร่วมต่อสู้กับพรรคมาด้วยกันขณะเดียวกันก็มีกระแสว่าจุดอ่อนของเศรษฐาคือความสัมพันธ์กับสสเพื่อไทยถึงแม้ระยะหลังจะมีบิ๊กเนมในพรรคหันมาเป็นกาวใจพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ตามแต่ในหลายวาระเศรษฐามักจะปฏิเสธไม่ให้สสเข้าพบโดยมีครั้งหนึ่งที่สสพยายามขอเข้าพบเพื่อสะท้อนความแตกต่างของนโยบายปุ๋ยคนละครึ่งกับไร่ละพันเนื่องจากในช่วงนั้นรัฐบาลพยายามผลักดันปุ๋ยคนละครึ่งมากกว่าแต่สุดท้ายเศรษฐาก็ปิดห้องรับรองนายกที่อาคารรัฐสภาจนสร้างความไม่พอใจสสที่มายืนรอพบอย่างมากนอกจากนี้ก็มีกระแสว่าความใส่ใจที่มีให้กับสสระหว่างแพทองธารกับเศรษฐาค่อนข้างแตกต่างกันโดยในช่วงลงพื้นที่อุ๊งอิ๊งในหมวกหัวหน้าพรรคมักสอบถามสารทุกข์สุขดิบของสสและให้เวลากับงานมวลชนค่อนข้างมากจนมีเสียงสะท้อนออกมาว่าคล้ายคลึงกับท่าทีของทักษิณชินวัตรในสมัยเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยและดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันหลายๆ ครั้งระหว่างแพทองธารลงพื้นที่มักจะอุดหนุนสินค้าประจำถิ่นก่อนนำไปเป็นของฝากให้กับสสเพื่อไทยอยู่เป็นประจำตรงนี้เองที่คนในพรรคเพื่อไทยมองว่าการที่แพทองธารขึ้นมาเป็นทั้งนายกและหัวหน้าพรรคจะทำให้สสเพื่อไทยกลมเกลียวมากกว่าเดิมและเชื่อว่าแพทองธารจะสามารถสมานแผลในใจของสสจากสิ่งที่ผ่านมาได้สำเร็จที่สำคัญหลังจากนี้การทำงานของสสในพรรคเพื่อไทยทั้งระดับพื้นที่และในสภาจะปรับให้เข้มข้นมากขึ้น ท่ามกลางเสียงสะท้อนที่ออกมาว่าคนในพรรคก็เต็มใจที่จะทำงานเพื่อแพทองธารและทักษิณชินวัตร อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ต้องจับตาเกมของทักษิณต่อการดึงนักการเมืองบ้านใหญ่เข้ามาอยู่ในชายคาพรรคเพื่อไทยให้ไปสู่ยุทธศาสตร์บ้านใหญ่เข้มแข็งเพื่อเป้าหมายในการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้พรรคเพื่อไทยกลับมาครองความยิ่งใหญ่ในสนามการเมืองอีกครั้ง ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าภารกิจของแพทองธารในหมวกนายกและหัวหน้าพรรคจะกอบกู้คะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยให้กลับคืนมาได้หรือไม่ จากต้นทุนที่หายไปในช่วงตัดสินใจข้ามขั้วตั้งรัฐบาล ท่ามกลางเดิมพันใหญ่ของครอบครัวชินวัตรในอนาคตทั้งสิ้น